14 ลูกค้าตามบริการเลยค่ะคันนี้มาดูกับอีซูซุลูกค้ามิวเซเว่นกันใน primo ค่ะ รถ 2010 2010 นะ3ไป4รถเกียร์ออโต้ค่ะคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 170,000 บาท ลูกค้าดับไม้กันใน170,000ถ้าดับป้าเปิดราคาได้เลยค่ะ ดับไม้เอาละเปิดราคาก่อนไหมลูกค้า170,000ค่ะ
อันนี้แจ้งเพิ่มเติมว่าเกียร์ชำรุดนะคะ
ลูกค้าก็ได้เกียร์ชำรุดด้วยนะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบไปตรวจสภาพเข้าคู่ไปได้เลยนะ170,000ออนไลน์ราคามาแล้วมีที่ใดมากกว่าเชิญการสู้ต่อยกมือชุบัตได้เลยค่ะ170,000ลูกค้าแล้วสู้ต่อยังเลยค่ะ170,000มา170,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
170,000นับสอง
นับสอง
170,000ประมาณนะที่ลูกค้าออนไลน์นะปรับเลย2,000ราคาไปแล้วค่ะ172,000 172,000 4,000ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ174ที่ระบุแล้วค่ะเกียร์ชำรุดด้วยนะ174,000
เปลี่ยน
174,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
174,000นับสอง
สอง
174,000นะที่ลองประมูลนะมีมากกว่าเฉลยค่ะ174,000 บาท 6,000 ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกมาได้เลยค่ะ176,000 176,000นับหนึ่ง 176,000นับสอง
หนึ่ง สอง
176,000 บาทนะลูกค้าออนไลน์เป้าหมายเลข30948ค่ะสู้ต่อยกเลยค่ะ176,000บาท
เปลี่ยน
8,000ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ178ที่โบนัสสู้ต่อไปต่อได้เลย178,000นับหนึ่ง 80ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ180,000ที่ร้าน180,000บาท 182ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ182,000
หนึ่ง เปลี่ยน
182,000นับหนึ่ง 184ออนไลน์ราคาไปแล้ว184,000
นับหนึ่ง
184,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
184,000 นับสอง
นับสอง
184,000ลูกค้าออนไลน์30948ค่ะสู้ต่อยกเลยนะ 186ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ186,000ที่ร้านประมูล186,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน หนึ่ง
8,000ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ188ราคาแล้วสู้ต่อยกบัตรได้เลยค่ะ188ลูกค้าออนไลน์188นับหนึ่ง 188 นับสอง
หนึ่ง นับสอง
188,000ออนไลน์นะ30948ค่ะ188,000 บาทนับ 90ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะ190,000ที่ร้านนะ190,000มา190,000มานับหนึ่ง 190,000นับสอง
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
190,000ที่ร้านประมูลนั้น190,000 บาทนับ 2,000 ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ192,000
ลา
192,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
192,000 นับสอง
นับสอง
192,000ลูกค้าออนไลน์30948นะสู้ต่อยกเลยค่ะ192,000 บาทนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 192,000 บาทลูกค้าออนไลน์นะคะ30948 3098 ลูกค้าออนไลน์ประมูลได้ไป 192,000 บาทขอบพระคุณออนไลน์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ